แถว เข้าแถว
ฮะ
เขาอยู่ด้วยค่ะ
เป็นว่าเขาแถวเป็นว่า ท่านนะครับอ่า โอวัลตินกาแฟนะครับเครื่องดื่ม นะครับพี่น้อง
ครับมี ผู้ใหญ่บ้านลูกพุกหมู่หนึ่ง ผู้ใหญ่อ่ะลงท่านหาพี่น้อง กินซุปลงไปส่งห้วยห้วยเลย <laughs> ซุปลงไปส่งไปแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยลงท่านหาพี่น้องเอาผม
ครับข้าวมันไก่นะครับอ่า อ่าปุ่นเข่าแถวนะครับเข่าแถวนะครับอ่า นี่เป็นข้าวมันไก่นะครับ อ่าข้าวมันไก่นะครับพี่น้องมาเข้าแถวกันนะครับ
ตอนกลางเนาะเออใกล้
ญาติธรรมอ่ากำลังทยอยมานะครับ อ่าเป็นธรรมสัญจรวัดบ้านเขือง
สภาการิน
บ้านดอนเขืองนะครับ
เพื่อเนาะเป็น
วัดบ้านดอนเขืองนะครับ
มีกะทิแก้วก่อนผัดหมี่
อ่า นี่นะครับ
อยู่ตรงไหนเนาะจะไปนั่งหาเนาะ จะแต่
อ่านี่ก็เป็น ข้าวผัดนะครับ ทีมงานข้าวผัดนะครับ ได้ <coughs> เออ เป็นโรงทานข้าวผัดนะครับ